ในวินาทีนี้ถึงเวลาแล้วครับ ที่คุณจะค่อยๆ วางทุกอย่างที่แบกไว้ลงตรงนี้ ลองจินตนาการว่าเรากำลังปลดเปลื้องชุดเกราะหนักอึ้งที่สวมมาทั้งวัน ออกทีละชิ้น วางมันไว้ข้างนอกประตูบานนั้น เพราะตรงนี้ในพื้นที่เล็กๆ แห่งนี้ คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับคุณ ไม่มีการตัดสิน ไม่มีภาระหน้าที่ มีแต่ความว่างเปล่า ที่พร้อมจะโอบอุ้มคุณไว้อย่างอ่อนโยน ผมอยากให้คุณลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆ และเมื่อผ่อนลมหายใจออก ให้พูดคำคำหนึ่งกับตัวเองในใจเบาๆ คำว่า อนุญาต อนุญาตให้ตัวเองได้หยุดพักอย่างแท้จริง อนุญาตให้ร่างกายที่เหนื่อยล้า ได้ทิ้งตัวลงสู่ความนุ่มนวล และอนุญาตให้ใจที่วุ่นวาย กลับมาสงบนิ่ง ลองนึกภาพขนนกสีขาวสะอาดใบเล็กๆ ที่กำลังล่องลอยอยู่กลางอากาศ สังเกตดูนะครับ ว่ามันไม่ได้พยายามที่จะร่อนลงจอด มันแค่ปล่อยตัวไปตามสายลม ไหลไปตามแรงโน้มถ่วงอย่างเชื่องช้า พลิ้วไหว และเบาหวิว ความรู้สึกเบาสบายแบบนั้น คือธรรมชาติเดิมแท้ของคุณครับ คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับความสบายนี้ โดยไม่ต้องแลกมาด้วยความพยายาม ไม่ต้องเหนื่อยยาก หรือต้องทำอะไรเพื่อพิสูจน์ความคุ้มค่าเลยแม้แต่นิดเดียว สิ่งเดียวที่ต้องทำในตอนนี้ คือแค่ อนุญาตให้ตัวเองได้สัมผัสมัน เมื่อพื้นที่ตรงนี้ปลอดภัยและเงียบสงบเพียงพอแล้ว ผมอยากให้คุณลองจินตนาการถึงการเดินทางที่เรากำลังจะก้าวไปด้วยกันในค่ำคืนนี้ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการระบายกับผมฟิล์มครับ ในซีรีส์พิเศษ หลับตาเติมพลังบวก episode ที่ สิบห้า วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อที่เบาสบายที่สุด นั่นคือ ศิลปะแห่งการปล่อยไหล หรือ The Art of Allowing นานแค่ไหนแล้วครับ ที่เราเชื่อฝังหัวว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น เราถูกสอนให้แบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า เพราะเชื่อว่ายิ่งแบกหนักเท่าไหร่ ผลลัพธ์ที่ได้จะยิ่งคุ้มค่ามากเท่านั้น แต่ความลับที่จักรวาลกระซิบต่อบอกเราเสมอ กลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงครับ ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ สมมุติว่าในมือของคุณข้างหนึ่งกำลังถือหินก้อนใหญ่สีทองอร่าม มันสวยงามมากครับ เป็นหินแห่งความรับผิดชอบ หินแห่งความคาดหวัง และหินแห่งความสำเร็จที่คุณสร้างมากับมือ แม้มันจะดูเลอค่า แต่มันหนักอึ้ง ทุกย่างก้าวที่คุณเดิน คุณต้องเกรงแขน เกรงไหล่ เพื่อประคองไม่ให้มันหล่นหาย ยิ่งเดินไกล ขาของคุณยิ่งล้า ลมหายใจยิ่งติดขัด และคุณก็ไปได้ช้าลงเรื่อยๆ ทีนี้ลองหันมามองที่มืออีกข้างหนึ่งบ้างครับ ในมือนั้นมีเพียงขนนกสีขาวบริสุทธิ์เพียงอันเดียว มันเบาหวิวจนแทบไม่รู้สึกถึงน้ำหนัก เมื่อลมพัดมาเบาๆ ขนนกนั้นก็ลอยละลั่งขึ้นสู่ท้องฟ้า มันเดินทางไปได้ไกลแสนไกล ข้ามภูเขา ข้ามมหาสมุทร โดยที่ตัวมันเองไม่ต้องออกแรงพยายามเลยแม้แต่นิดเดียว มันแค่อนุญาตให้สายลมพาไป ชีวิตที่เราตามหาจริงๆแล้วเป็นแบบนั้นครับ ยิ่งเราเบา เรายิ่งไปได้ไกล ยิ่งเราปล่อยวางน้ำหนักที่กดทับลง เรายิ่งลอยสูงขึ้นสู่จุดหมายได้อย่างง่ายดาย นี่คือความลับของขนนก และคือแก่นแท้ของสิ่งที่เราเรียกว่า Flow State ครับ และคุณรู้ไหมครับว่าทำไมช่วงเวลาที่คุณกำลังนอนเอนกายอยู่บนเตียงนุ่มๆตอนนี้ ถึงเป็นช่วงเวลาที่ทรงพลังที่สุดในการสร้างชีวิตแบบนั้น เพราะในยามตื่น จิตสำนึกของเรามักจะทำหน้าที่เหมือนยามเฝ้าประตูที่เข้มงวดครับ คอยตรวจสอบ คอยสงสัย คอยบอกว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันยากนะ ต้องเหนื่อยก่อนสิถึงจะได้มา เสียงเหล่านี้แหละครับ คือแรงต้านที่คอยฉุดรั้งขนนกของคุณไว้ไม่ให้ลอยขึ้น แต่ในขณะที่คุณกำลังจะหลับ ยามเฝ้าประตูคนนั้นกำลังจะพักผ่อน ประตูสู่จิตสำนึกบานใหญ่กำลังค่อยๆแง้มออก ช่วงเวลานี้แหละครับ ที่เราจะสามารถหย่อนเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จ ความมั่งคั่ง และความสุขลงไปในผืนดินที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในจิตใจของคุณได้โดยตรง โดยไม่มีแรงต้านใดๆมาขัดขวาง ดังนั้น ในค่ำคืนนี้ สิ่งที่คุณต้องทำมีเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ คือการไม่ต้องทำอะไรเลย ใช่ครับ ได้ยินไม่ผิดแล้วครับ ไม่ต้องพยายามจดจำ ไม่ต้องพยายามทำความเข้าใจทุกประโยคที่ผมพูด ไม่ต้องพยายามบังคับให้ตัวเองหลับ หรือแม้แต่การพยายามที่จะผ่อนคลาย แค่ปล่อยให้เสียงของผม เป็นเหมือนสายลมเย็นๆที่พัดผ่านเข้ามา ให้คุณทำตัวเหมือนขนนกสีขาวอันนั้น ที่แค่ยอมรับและลอยไปตามคลื่นความถี่นี้ อนุญาตให้ตัวเองเป็นผู้ถูกกระทำโดยความสบาย อนุญาตให้ความสุขไหลผ่านเข้ามาง่ายๆ เหมือนลมหายใจเข้าออก คืนนี้เราจะจูนคลื่นสมองของคุณให้เข้าสู่ความถี่เดียวกับธรรมชาติ ความถี่ที่ทุกอย่างลื่นไหล เป็นระบบระเบียบ และง่ายดาย เหมือนแม่น้ำที่ไหลลงทะเล โดยไม่มีใครมาสั่ง
เหมือนดอกไม้ที่บานเองเมื่อถึงเวลาโดยไม่ต้องเคี่ยวเข็น ตอนนี้เมื่อร่างกายของคุณเริ่มสัมผัสได้ถึงความหมายของคำว่าไม่ต้องพยายามแล้ว ผมอยากให้คุณค่อยๆ ดึงความสนใจกลับมาที่จุดศูนย์กลางของร่างกาย เพื่อเตรียมพร้อมเข้าสู่สภาวะที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า ด้วยเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่เรามีติดตัวมาตั้งแต่เกิด นั่นคือลมหายใจของเราครับ และเมื่อเราเข้าใจแล้วว่า ความเบาสบายคือกุญแจสำคัญที่ทำให้ขนนกปลิวไปได้ไกล คราวนี้ผมอยากชวนให้คุณนำความรู้สึกเบาสบายนั้น กลับเข้ามาสู่พื้นที่ภายในตัวของคุณเอง กลับมาที่ลมหายใจที่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง ตอนนี้ลองอนุญาตให้ร่างกายของคุณจัดวางตัวเองอยู่ในท่าที่สบายที่สุด ไม่ว่าจะนั่งหรือจะนอน ขอให้เป็นท่าที่คุณรู้สึกว่าร่างกายไม่ต้องออกแรงฝืนต้านแรงโน้มถ่วงใดๆ ปล่อยให้ทุกส่วนทิ้งตัวลง ราวกับว่าคุณกำลังละลายไปกับเก้าอี้ หรือเตียงนุ่มๆที่รองรับคุณอยู่ เราจะเริ่มเข้าสู่จังหวะแห่งการพักผ่อนด้วยเทคนิคการหายใจแบบเนิบนาบ เป็นการหายใจที่ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องเร่งรีบ แต่เป็นการหายใจเพื่อให้หัวใจของคุณได้เต้นในจังหวะที่ผ่อนคลายที่สุด ลองค่อยๆ สูดลมหายใจเข้าช้าๆ ลึกๆ จินตนาการว่าคุณกำลังสูดเอาความง่ายดายเข้าไปให้เต็มปอด กลั้นไว้สักครู่หนึ่ง สัมผัสถึงความนิ่งงันตรงนั้น แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออก ยาวๆ ผ่านริมฝีปากที่เผยอเล็กน้อย หรือผ่านจมูก ช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้ในจังหวะนี้ ผมอยากให้คุณจินตนาการเห็นภาพ ทุกครั้งที่คุณหายใจเข้า ให้มองเห็นเป็นแสงสีขาวนวล เป็นแสงแห่งความสงบ ไหลผ่านปลายจมูกเข้าไป แสงสีขาวนี้กำลังเข้าไปชะล้างความตึงเครียดที่เกาะอยู่ตามกล้ามเนื้อ ตามความคิดให้สลายไป หายใจเข้า รับแสงสีขาว รับความเบาสบาย กลั้นไว้ ให้แสงนั้นกระจายไปทั่วร่างกาย หายใจออก ปล่อยความขุ่นมัว ปล่อยความหนักอึ้งออกไปให้หมด ดีมากครับ ทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ รักษาจังหวะให้ต่อเนื่อง นุ่มนวล ไม่ต้องกังวลว่าหายใจถูกหรือผิด แค่ให้ความรู้สึกนำพาคุณไป และในทุกๆ ครั้งที่คุณหายใจออก ผมอยากให้คุณลองตั้งจิตอธิษฐานเบาๆ กับตัวเองว่า วางลง ลมหายใจออกไม่ใช่แค่เอาอากาศเสียออกจากร่างกาย แต่มันคือการปลดปล่อยความเป็นตัวตนที่เราต้องแบกรับมาทั้งวัน บทบาทหัวหน้า บทบาทลูกน้อง บทบาทพ่อแม่ หรือความคาดหวังที่ใครๆ ฝากไว้ วินาทีที่คุณผ่อนลมหายใจออกยาวๆนั้น ให้ความรู้สึกเหล่านั้นไหลออกไปพร้อมกับลม คุณไม่จำเป็นต้องเป็นใครเลยในตอนนี้ คุณเป็นเพียงแค่ลมหายใจที่แผ่วเบาและว่างเปล่า หายใจเข้า รับความง่ายดายของชีวิตเข้ามา หายใจออก ปล่อยวางความเป็นตัวเราที่หนักอึ้ง สังเกตไหมครับ ว่ายิ่งคุณหายใจออกยาวเท่าไหร่ ร่างกายของคุณยิ่งรู้สึกหนัก แต่เป็นความหนักที่นุ่มนวล มันคือความรู้สึกของการจมดิ่ง ทุกครั้งที่ลมหายใจไหลออก ร่างกายของคุณจะค่อยๆ จมดิ่งลงสู่ความสบายมากขึ้น ลึกลงไป ลึกลงไปในความนุ่มนวลของที่นอน ในความปลอดภัยของพื้นที่นี้ อนุญาตให้เปลือกตาของคุณผ่อนคลายลง ให้หัวคิ้วที่อาจจะขมวดกันอยู่คลายตัวออกจากกัน ให้ขากรรไกรที่ขบแน่นหย่อนตัวลง ทุกอย่างเป็นเรื่องง่าย ทุกอย่างเป็นเรื่องของธรรมชาติ หายใจเข้า สัมผัสถึงความเย็นสบาย หายใจออก สัมผัสถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่าน ปล่อยให้เสียงของผมเป็นเพียงคลื่นความถี่เบาๆที่ลอยผ่านหูคุณไป ไม่ต้องพยายามจับใจความ แค่ปล่อยให้ความรู้สึกนำทาง และในขณะที่คุณกำลังดำดิ่งลงสู่ความสงบนี้ คุณอาจจะเริ่มสัมผัสได้ถึงน้ำหนักของร่างกายที่ชัดเจนขึ้น หรืออาจจะรู้สึกเบาหวิวราวกับขนนก ไม่ว่าจะรู้สึกแบบไหน นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องแล้ว ปล่อยให้ลมหายใจของคุณทำหน้าที่เหมือนเกลียวคลื่น ที่ซัดเข้ามาเบาๆ แล้วม้วนตัวกลับออกไป เอาทรายเม็ดละเอียดแห่งความกังวลออกไปสู่ทะเลกว้าง ดำรงอยู่ตรงนี้สักครู่กับลมหายใจที่ปราศจากการควบคุม เข้า ง่ายดาย ออก ปล่อยวาง เมื่อจิตใจของคุณเริ่มสงบนิ่ง ร่างกายเริ่มเข้าสู่สภาวะที่พร้อมจะพักฟื้น เราจะค่อยๆ พาความสนใจ ไล่เรียงไปตามส่วนต่างๆ ของร่างกาย เพื่อปลดเปลืองน้ำหนักที่มองไม่เห็น ที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่ในกล้ามเนื้อบางมัด ซึ่งเราจะมาสำรวจความรู้สึกนั้นไปด้วยกันครับ เมื่อลมหายใจพาเรากลับมาสู่ความเบาสบายในปัจจุบันแล้ว เราจะค่อยๆ ปล่อยให้ความรู้สึกนั้น ไหลรินลงไปทุกส่วนของร่างกาย เหมือนน้ำอุ่นๆ ที่ค่อยๆ ชะล้างความตึงเครียดที่ตกค้าง ให้ละลายหายไป
ในตอนนี้อยากให้คุณลองสำรวจร่างกายตัวเองดูเงียบๆ
ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องพยายามแก้ไขอะไร แค่รับรู้และอนุญาตให้ร่างกายได้พัก พักจริงๆ เราจะเริ่มจากจุดที่มักจะแบกความกังวลเอาไว้โดยไม่รู้ตัว นั่นคือบริเวณใบหน้า ลองสังเกตที่หว่างคิ้วของคุณ มันกำลังขมวดเข้าหากันอยู่หรือเปล่า หรือมีความเกร็งเล็กๆ ซ่อนอยู่ไหม ถ้ามี ให้คุณค่อยๆจินตนาการว่า มีมือที่มองไม่เห็น เป็นมือที่อ่อนโยนที่สุด ค่อยๆลูบคลี่รอยย่นตรงนั้นให้คลายออก รู้สึกถึงผิวหนังบริเวณหน้าผากที่ตึงเรียบ ผ่อนคลาย ไล่ลงมาที่ดวงตา ปล่อยให้เปลือกตาของคุณปิดลงอย่างแผ่วเบา ไม่ต้องบีบ ไม่ต้องกด ให้ลูกตาภายในโพรงตานั้นลอยคว้าง พักผ่อน หยุดการมองเห็นเรื่องราวภายนอก เพื่อกลับมามองเห็นความสงบภายใน และที่สำคัญ ลองสังเกตที่กรามของคุณ บ่อยครั้งที่เรากัดฟันสู้กับปัญหา ขบกรามแน่นเพื่ออดทนกับแรงกดดัน แต่ในนาทีนี้ พื้นที่ตรงนี้ปลอดภัยพอให้คุณวางอาวุธเหล่านั้นลงแล้ว เผยอปากขึ้นเล็กน้อยก็ได้ ปล่อยขากรรไกรให้ตกลงตามธรรมชาติ ลิ้นวางราบไปกับโคนปาก ให้ความรู้สึกโล่งสบายแผ่ซ่านไปทั่วใบหน้า ตอนนี้ความผ่อนคลายกำลังไหลรินลงมาตามลำคอ ผ่านลงมาสู่หัวไหล่ทั้งสองข้าง หัวไหล่ที่แบกโลกไว้ทั้งใบมาตลอดทั้งวัน แบกความคาดหวัง แบกหน้าที่ ตอนนี้อนุญาตให้แรงโน้มถ่วงของโลกทำงานแทนคุณเถอะครับ หายใจออกยาวๆ ฮ่า แล้วทิ้งหัวไหล่ให้ตกลง ตกลงไปหา gravity ไม่ต้องฝืนรั้งเอาไว้ ให้มันหนัก ให้มันจมดิ่ง รู้สึกไหมครับว่า ยิ่งเราปล่อยให้ไหล่ตกลงมากเท่าไหร่ ความเบาสบายก็ยิ่งเกิดขึ้นในใจมากเท่านั้น เหมือนเราเพิ่งวางเป้ใบหนักที่แบกมานานลงกับพื้น แล้วให้ความรู้สึกนั้นไหลผ่านท่อนแขน ลงมาที่ข้อศอก ข้อมือ จนถึงปลายนิ้ว ผมอยากให้คุณโฟกัสที่มือของคุณเป็นพิเศษ ลองสังเกตดูสิครับว่า มือของคุณกำลังกำแน่น หรือเกร็งนิ้วจิกหมอนอยู่หรือเปล่า การกำมือคือสัญลักษณ์ของการควบคุม การพยายามจะยึดจับ หรือการต่อสู้ แต่ในสภาวะ flow ที่เรากำลังจะไปถึงนี้ เราไม่จำเป็นต้องควบคุมอะไรเลย ค่อยๆคคลายมือออกครับ แบมือออกช้าๆ หงายฝ่ามือขึ้นหากทำได้ จังหวะที่คุณคลายมือ ให้รู้สึกเหมือนคุณกำลังคลายปมเชือกที่รัดแน่นในใจออกไปด้วย การแบมือคือท่าทางของความพร้อม พร้อมที่จะรับ หรือ receiving mode เมื่อเราเลิกกำ เราจึงจะมีพื้นที่ว่างในมือเพื่อรับสิ่งดีๆ รับความผ่อนคลาย รับความสุขง่ายๆ และรับพลังงานที่เลื่อนไหลเข้ามา ให้รู้สึกถึงลมหายใจแผ่วๆที่สัมผัสผ่านใจกลางฝ่ามือ รู้สึกถึงชีพจรที่เต้นตุบๆเบาๆที่ปลายนิ้ว มือคู่นี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วในตอนนี้ แค่วางอยู่เฉยๆ อย่างไร้น้ำหนัก จากนั้นให้ความรู้สึกอุ่นวาบไหลย้อนกลับขึ้นมา ผ่านหน้าอก ท้อง รู้สึกถึงแผ่นหลังที่สัมผัสกับที่นอน รับรู้ถึงพื้นผิวที่รองรับร่างกายคุณอยู่ ผมอยากให้คุณจินตนาการว่า ที่นอนหรือเก้าอี้ที่คุณกำลังเอนกายอยู่นี้ มีความนุ่มนวลและแข็งแรงมหาศาล มันพร้อมจะโอบอุ้มน้ำหนักทั้งหมดของคุณเอาไว้ทั้งหมด คุณไม่จำเป็นต้องเกร็งกล้ามเนื้อส่วนหลังเพื่อพยุงตัวเองอีกต่อไป ลองเชื่อใจพื้นผิวนี้ดูครับ มอบความไว้วางใจให้มันดูแลร่างกายคุณ ถ่ายเทน้ำหนักทุกกรัม ความเหนื่อยล้าทุกหยดให้ซึมลงสู่พื้นดิน รู้สึกเหมือนร่างกายเรากำลังจะละลาย ล้อมรวมไปกับความนุ่มนวลนั้น ไล่ความรู้สึกผ่อนคลายลงมาที่สะโพก ต้นขา หัวเข่า น่อง จนถึงข้อเท้าและฝ่าเท้า ให้ความรู้สึกอุ่นวาบเหมือนสายน้ำไหลผ่าน ชะล้างความตึงเครียดเฮือกสุดท้ายให้ออกไปตามปลายเท้า ตอนนี้ร่างกายของคุณเบาหวิวราวกับขนนกที่ลอยนิ่งอยู่ในอากาศ หรือบางทีอาจจะรู้สึกหนักแน่นและจมดิ่งลงสู่ความสงบ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกแบบไหน นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องทั้งหมด ไม่มีน้ำหนักที่มองไม่เห็นกดทับคุณอีกแล้ว ไม่มีภาระที่ต้องแบก มีเพียงความว่างเบา และลมหายใจที่เข้าออกอย่างเป็นจังหวะ ในสภาวะที่ร่างกายไร้แรงต้านทานนี้ จิตใจของคุณก็พร้อมแล้วเช่นกัน พร้อมที่จะลอยล่องไปข้างหน้า สู่กระแสธารแห่งความลื่นไหล ที่ซึ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเอง โดยคุณไม่ต้องพยายาม ปล่อยให้ความรู้สึกเบาสบายนี้โอบกอดคุณไว้ และพาคุณดำดิ่งลงไป ลึกลงไปเดิม เมื่อร่างกายของคุณได้ปลดเปลื้องน้ำหนักแห่งความกังวลออกไปจนหมดสิ้น ในวินาทีนี้ ผมอยากชวนให้คุณค่อยๆ เปลี่ยนความรู้สึกที่หนักแน่นดังพื้นดิน ให้กลายเป็นความเบาสบาย ราวกับขนนกที่ล่องลอยอยู่กลางอากาศ ลองจินตนาการภาพตามผมนะครับ
เบื้องหน้าของคุณตอนนี้คือธารน้ำใสสะอาดสายหนึ่ง เป็นธารน้ำธรรมชาติที่กว้างใหญ่และทอดยาวไปไกลจนสุดสายตา
บรรยากาศรอบตัวในตอนนี้คือช่วงเวลามหัศจรรย์ยามเย็น แสงแดดสีทองอุ่นๆกำลังทอดลงมาสัมผัสกับผิวน้ำ ทำให้เกิดประกายระยิบระยับ ราวกับมีเพชรนับล้านเม็ดโปรยปรายอยู่บนระลอกคลื่น อากาศตรงนี้สดชื่นเหลือเกินครับ ลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ได้กลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ป่าที่บานอยู่ริมตลิ่งไหมครับ กลิ่นดินจางๆ ผสมกับความเย็นฉ่ำของไอน้ำ มันเป็นกลิ่นของความปลอดภัย กลิ่นของความสุขสงบที่ธรรมชาติมอบให้คุณ ทีนี้ค่อยๆ พาตัวเองก้าวลงไปในธารน้ำสายนี้อย่างช้าๆ สัมผัสแรกที่คุณรู้สึกคือความเย็นฉ่ำที่พอดี ไม่หนาวเหน็บ แต่กลับสดชื่น ปลุกเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายให้ตื่นรู้ น้ำใสสะอาดนี้กำลังโอบล้อมผิวของคุณ ชำระล้างความเหนื่อยล้าที่ตกค้างให้มลายหายไป และเมื่อคุณพร้อม ลองเอนตัวลงนอนหงายไปบนผิวน้ำดูสิครับ ไม่ต้องกลัวจม เพราะน้ำในธารสายนี้มีความหนาแน่นพิเศษ มันถูกออกแบบมาเพื่อรองรับคุณโดยเฉพาะ ทันทีที่คุณเอนหลังลง คุณจะรู้สึกถึงแรงพยุงอันนุ่มนวลที่โอบอุ้มแผ่นหลังของคุณไว้ รู้สึกไหมครับ ร่างกายของคุณเบาหวิว ไร้น้ำหนัก ขาของคุณลอยขึ้น แขนทั้งสองข้างกางออกอย่างอิสระ ศีรษะของคุณหนุนอยู่บนหมอนน้ำที่นุ่มนวล หูของคุณจมลงในน้ำเพียงครึ่งเดียว ทำให้เสียงรอบข้างเงียบลง เหลือเพียงเสียงหัวใจเต้น และเสียงน้ำไหลเอื่อยๆที่ขับกล่อมจิตวิญญาณ นอนนิ่งๆ อยู่ตรงนั้นสักพักนะครับ ปล่อยให้แสงแดดสีทองยามเย็นอาบไล้ใบหน้า ความอบอุ่นซึมซาบเข้าสู่ผิวหนัง ตัดกับความเย็นฉ่ำของสายน้ำเบื้องล่าง มันเป็นความสมดุลที่ลงตัวที่สุด เป็นช่วงเวลาที่คุณไม่ต้องรับผิดชอบสิ่งใด ไม่ต้องแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า แค่ ลอย และในขณะที่คุณลอยตัวอยู่นั้น คุณเริ่มสังเกตเห็นว่า สายน้ำนี้ไม่ได้อยู่นิ่ง มันกำลังไหล ไหลไปข้างหน้าอย่างนุ่มนวลและมั่นคง นี่คือกระแสน้ำแห่งจักรวาลครับ เป็นกระแสแห่งการไหลลื่นหรือ Flow State ที่เราตามหา หลายครั้งในชีวิต เราพยายามว่ายทวนน้ำ เราออกแรงตีกรรเชียงอย่างเหนื่อยอ่อนเพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย แต่ที่นี่ในสภาวะนี้ คุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเลย ดูสิครับ คุณไม่ต้องทำอะไรเลย แค่นอนเฉยๆ ปล่อยวางกล้ามเนื้อทุกมัด แล้วไว้วางใจให้สายน้ำนี้ทำหน้าที่ สายน้ำนี้รู้ทิศทางดีกว่าใคร มันรู้ว่าขุมทรัพย์ของคุณอยู่ที่ไหน มันรู้ว่าความสำเร็จที่คุณปรารถนารอคอยอยู่ที่ปลายทางใด และมันกำลังพาคุณไปที่นั่น ด้วยความรักและความปรารถนาดี ลองมองออกไปที่ทิวทัศน์สองข้างทางขณะที่คุณลอยผ่านสิครับ เห็นภาพเหล่านั้นไหมครับ บ้านในฝันที่อบอุ่นและสวยงามกำลังตั้งตระหง่านอยู่ริมน้ำ คุณลอยผ่านไปอย่างช้าๆ ได้ชื่นชมทุกรายละเอียด ถัดไปอีกนิด คุณเห็นภาพของผู้คนมากมายกำลังส่งรอยยิ้มมาให้คุณ ครอบครัว เพื่อนฝูง หรือแม้แต่ลูกค้าที่น่ารัก พวกเขายืนโบกมือทักทายอยู่ริมตลิ่งด้วยความชื่นชมยินดี ความสำเร็จ การยอมรับ และเกียรติยศ ทุกอย่างวางเรียงรายอยู่สองข้างทาง และดูนั่นสิครับ ประกายแสงที่ส่องสว่างอยู่ริมน้ำ นั่นคือความมั่งคั่งและความอุดมสมบูรณ์ที่ไหลมาเทมาอย่างง่ายดาย คุณไม่ต้องตะเกียบตะกายขึ้นฝั่งไปคว้ามันมา เพราะกระแสน้ำนี้กำลังพาคุณมุ่งหน้าเข้าไปหามันเอง ทุกอย่างจะเข้ามาหาคุณในจังหวะที่ใช่ ในแบบที่คุณไม่ต้องเหนื่อยแรง รู้สึกถึงความวางใจนี้ให้ลึกซึ้งนะครับ ความรู้สึกที่รู้ว่า ฉันปลอดภัย ฉันถูกดูแล และทุกอย่างกำลังดำเนินไปในทิศทางที่ดีที่สุด เสียงน้ำที่ไหลผ่านหูของคุณกำลังกระซิบคำประหยำแห่งความสำเร็จ ซ่า ซ่า มันดูเหมือนเสียงเพลงกล่อมเด็กที่คุ้นเคย มันบอกคุณว่า พักเถอะ ผ่อนคลายเถอะ หน้าที่ของคุณมีเพียงอย่างเดียวในตอนนี้ คือการรักษาใจให้เบาสบาย และมีความสุขกับการเดินทาง ให้ความรู้สึกของการอนุญาตซึมซาบเข้าไปในจิตใจ อนุญาตให้ตัวเองสำเร็จง่ายๆ อนุญาตให้ความโชคดีไหลเข้ามา เหมือนสายน้ำที่ไหลสู่มหาสมุทร ไม่มีการต่อต้าน ไม่มีความสงสัย มีเพียงการไหลไปตามธรรมชาติ ยิ่งคุณลอยไปไกลเท่าไหร่ จิตใจของคุณก็ยิ่งใสสะอาดเหมือนน้ำรองรับตัวคุณ ความคิดลบๆ หรือความกังวลใจ ตกตะกอนจมลงสู่ก้นบึ้งแม่น้ำไปจนหมดสิ้น เหลือเพียงผิวน้ำที่ราบเรียบ สะท้อนแสงทองแห่งปัญญาและความหวัง ตอนนี้คุณอยู่ในสภาวะที่พร้อมที่สุดแล้ว ร่างกายเบาสบาย จิตใจเปิดกว้าง และกระแสแห่งความมั่งคั่งกำลังโอบอุ้มคุณอยู่
ขอให้คุณจดจำความรู้สึกนี้ไว้ ความรู้สึกของการไม่ต้องพยายาม แต่ได้รับทุกสิ่งที่ต้องการ และในขณะที่สายน้ำกำลังพาคุณลอยล่องไปสู่ดินแดนแห่งความสมปรารถนา จิตใต้สำนึกของคุณก็พร้อมแล้ว ที่จะเปิดรับชุดความคิดชุดใหม่ ชุดความคิดที่จะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของคุณให้ราบรื่นเหมือนสายน้ำนี้ตลอดไป เราจะค่อยๆฝังเมล็ดพันธุ์แห่งความมั่งคั่ง ลงไปในใจที่ชุ่มฉ่ำนี้ด้วยกัน และในขณะที่สายน้ำกำลังโอบอุ้มคุณไว้อย่างอ่อนโยน ให้ความรู้สึกเบาสบายนี้ เป็นกุญแจไขประตูสู่ห้องที่ลึกที่สุดในใจของคุณครับ ณ พื้นที่แห่งนี้ คลื่นสมองของคุณกำลังปรับเข้าสู่ความถี่ที่เงียบสงบ เป็นช่วงเวลาที่จิตใต้สำนึกตื่นรู้ และพร้อมที่จะรับเมล็ดพันธุ์แห่งความจริงชุดใหม่ เมล็ดพันธุ์ที่จะเติบโตเป็นป่าใหญ่แห่งความมั่งคั่ง และความสุขในชีวิตจริงของคุณ ขอให้คุณจินตนาการว่า เสียงของผมคือเสียงความคิดของคุณเอง ไม่ต้องพยายามจดจำ ไม่ต้องพยายามทำความเข้าใจ เพียงแค่ปล่อยให้ถ้อยคำเหล่านี้ไหลผ่านความรู้สึก ซึมลึกลงไปในทุกอนูเซลล์ เหมือนน้ำที่ซึมลงสู่ผืนทรายอย่างง่ายดายและเป็นธรรมชาติ เราจะเริ่มต้นปลูกฝังความเชื่อใหม่ ที่จะเปลี่ยนแรงสั่นสะเทือนของคุณไปตลอดกาลครับ หายใจเข้าลึกๆ รับรู้ถึงความคู่ควรที่แท้จริง และเมื่อผมพูดประโยคต่อไปนี้ ขอให้คุณรู้สึกถึงมัน ประหนึ่งว่ามันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นแล้วณวินาทีนี้ ฉันคู่ควรกับความสบาย ลองทบทวนความรู้สึกนี้ดูนะครับ หลายครั้งที่เราถูกสอนว่าต้องเหนื่อยยากถึงจะมีคุณค่า แต่ในจักรวาลแห่งการไหลลื่นนี้ ความสบายไม่ใช่รางวัลที่คุณต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวด แต่มันคือสภาวะพื้นฐานของจิตวิญญาณคุณ คุณเกิดมาเพื่อมีความสุข คุณเกิดมาเพื่อที่จะเบาสบาย อนุญาตให้ตัวเองวางภาระที่แบกไว้ลง การพักผ่อนไม่ใช่เรื่องผิด ความรื่นรมไม่ใช่เรื่องต้องห้าม คุณดีพอ และคุณคู่ควรกับความนุ่มนวลของชีวิต โดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้ว มาย้ำเตือนจิตใต้สำนึกกันอีกครั้งนะครับ พูดกับตัวเองในใจ ด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง และรักตัวเองที่สุด ฉันคู่ควรกับความสบาย ความสบายกาย สบายใจ คือสิทธิโดยชอบธรรมของฉัน ฉันคู่ควรกับความสบาย ฉันโอบกอดความผ่อนคลาย และอนุญาตให้ร่างกายได้พักอย่างเต็มที่ ฉันคู่ควรกับความสบาย ปล่อยให้คำว่าคู่ควรนี้ ละลายความตึงเครียดที่หลงเหลืออยู่ รู้สึกไหมครับว่า ไหล่ของคุณเบาลง ลมหายใจของคุณโล่งขึ้น นั่นแหละครับ คือพลังของการอนุญาต และเมื่อใจของคุณเบาสบาย คุณก็กลายเป็นแม่เหล็กที่มีพลังดึงดูดมหาศาล สิ่งดีๆ ไม่ได้ต้องการความพยายามที่ตึงเครียด แต่มันต้องการช่องว่างที่ว่างพอจะให้มันไหลเข้ามา เหมือนแม่น้ำที่ไหลลงสู่ทะเล เงินทองและความสำเร็จก็เช่นกัน มันมีเส้นทางของมันที่จะมาหาคุณ เมื่อคุณเลิกขวางกั้นด้วยความกังวล